สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็จะมา unboxing สินค้านะครับ หรือว่า Playlist Product กันอีกแล้วนะครับ Product ในวันนี้นะฮะที่เราจะมา unboxing กันนะครับ นั่นก็คือ NewJeans นะครับ อัลบั้ม Get Up นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มใหม่ของวง NewJeans นะครับ Rookie มาแรงมากๆ ในปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เขาก็ comeback กลับมา ผมอาจจะเปิดกล่องช้าไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าด้วยเงื่อนไขก็คือเงินอาจจะต้องหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ส่งมาอีกก็บวกเวลานับรวมไปก็แล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะมีคนรีวิวบ้างแล้วแหละนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ารีวิวเวอร์ชันของผมไปหรือยังนะครับ ผมก็เลยจะมาแกะกล่องให้ดูอัลบั้ม NewJeans Get Up นะครับ ที่ได้มีการ collab กับ Powerpuff Girls ผมก็ซื้อเวอร์ชั่นที่เป็นที่ทุกท่านเห็นหน้ากล้องนี่นะครับ ก็คือจะเป็น NewJeans ที่ทำตัวเป็น Powerpuff Girls นะฮะ เขียนว่า NewJeans ตรงนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ ห้า คนมายืนเสนอหน้ากันข้างหน้ากล่องนะครับ <laughs> เสนอหน้าอาจจะใช้คำรุนแรงไปนะ มายืนหน้ากล่องนะครับ กล่องก็เขียนว่า NewJeans นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์หัวใจนะฮะ เป็นตัวย่อของสมาชิกแต่ละคนนะครับ แฮรินอะไรอย่างนี้นะฮะ ฮันนินะฮะ นี่ แล้วก็กล่องด้านหลังเป็นตัวมัสคอตของวงนะครับ คือน้องกระต่ายนะครับ เป็นบงนะฮะ ที่มีชีวิตขึ้นมาใน เอ็ม วี นะครับ อันนี้จะใช้ซอยอิงด้วยนะ ซอยอิงก็คือใช้หมึกจากธรรมชาตินั่นเองนะฮะ ก็รักโลกไปอีกนะ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เขียนว่าอะไร mix ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ NewJeans สอง เอ็น ดี อี พี นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นอัลบั้มที่สองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่นะ ก็ตามตามมานะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆนะครับ แกะตรงเนี้ยมานะครับ ด้านข้าง มันจะให้แกะด้านข้าง แต่แกะยากนิดนึงนะ มันก็จะเป็นเคิร์ฟ ทำให้แบบว่าเสียทรงนิดนึงนะครับ มันน่าจะทำกล่องให้มันนะมีพื้นที่ว่างที่ดึงออกมานิดนึงนะ อันนี้มันก็จะเหมือนกล่องกระดาษที่จะทำให้สินค้าอาจจะเละได้นะครับ ก็เทๆลงมาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ ใส่กล่องกลับไปอย่างเดิมให้ ดีก่อนนะฮะ กลับหัว โอเค NewJeans ในนี้มีอะไรบ้างที่ผมเห็นนะฮะ มี ตุ๊กตุน ตุ๊กตากระดาษนะครับ เหมือนตุ๊กตากระดาษผู้หญิงเล่นกันนะประมาณนั้นนะ สองตัวเป็นน้องบันนี่ สีฟ้ากับสีชมพูนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่า NewJeans นั่นเอง นะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะครับ การ์ดนี้ ผมจะสุ่มได้ใครมาลุ้นกัน วางเอาไว้ก่อนนะครับ ฮเยอินเนี่ยผมติ่งฮเยอินอยู่นะครับ ช่วงแรกที่ดูครั้งแรกเลยชอบฮเยอินมากเลยนะ แล้วก็ฮันนิ อันนี้แฮรินหลังๆนี่ก็ค่อนข้างชอบขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ นี่ ดาเนียล น้องดาเนียลก็น่ารักนะ นี่นะครับ ฮันนิ มินจี อันนี้ดูเหมือนจะได้ครบ ทุกคนนะ นี่ ก็มีมินจี ฮันนิ ดาเนียล อันนี้น่าจะไม่ใช่ตัวสุ่มนะฮะ น่าจะเป็นตัวที่แถมมากับอัลบั้มอยู่แล้วนะ สำหรับ การ์ด ห้าใบ สี่ใบนี้นะครับ ซอง ซีดี สีสันน่ารักมากอะ ทำตัวละครได้น่ารักมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็น NewJeans สีออกโทนม่วงนะครับ พาสเทลอะไรประมาณนี้นะ เหมาะกับ วัยของน้องๆนะครับ มีโปสการ์ดน่าจะเป็นบรรยากาศของที่ถ่ายทำหรือที่ไหนสักที่ที่น้องๆเขาถ่ายกันนะครับ แล้วก็มาทำเป็นโปสเตอร์ ไม่ใช่โปสเตอร์โปสการ์ดนะฮะ ข้างหลัง นี่ ฟ้าครึ้มนะฮะ ท้องทะเล ธรรมชาติ น่าจะเป็นแบบที่ถ่าย เอ็ม วี ของแต่ละที่นะ คิดว่านะครับ มีห้าภาพด้วยกันนะ จากนั้นก็จะมี กระดาษอะไรบางอย่าง ในนี้นะครับ พอเห็นแสงแล้วอ่าโอเค น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่น้องๆเขาชอบแปะกันนะ ใน YouTube ของน้องๆ ถ้าทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะมี สติกเกอร์ สีนี้นะ ลุงวิบวับวิบวับ อันนี้สวยอยู่นะ สติกเกอร์ แต่ผมคงไม่ได้ใช้ คงเก็บไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่แนว สาวน้อยแปะสติกเกอร์อะไรนะ ตอนเด็กๆชอบอยู่นะ แปะสติกเกอร์ แต่โตแล้วมันก็ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ก็จะเก็บไว้แหละ เป็นราคาที่ก็ไม่ถูกนะ เจ็ดแปดร้อยนะฮะ ก็แพงอยู่นะ อัลบั้มหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็น อ่า คล้ายๆกับ booklet น่ะ ที่เกี่ยวกับเนื้อเพลงขอบคุณนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ อ่านไม่ออกอยู่ดีนะครับ และก็นี่หนาขนาดนี้คิดว่าน่าจะเป็น photobook แต่ละคนนะครับ ใช่จริงๆด้วยนะ ผมลองแอบไปดูมาแล้วนะครับ ก็เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นกล่องของ อ่า Powerpuff เนี่ย มันก็ดูจะไม่ต่างกับอันนี้เท่าไหร่นะ จะมีตัวนี้ให้เล่มหนึ่งข้างในเนื้อในแทบจะเหมือนกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหนบ้าง แล้วก็จะมีเวอร์ชั่นที่เป็น Summer นะฮะ แต่ชุด Summer แต่ว่าไอ้กระดาษนะผมรู้สึกว่าทำเหมือนบางๆ ไอ้นี่ง่ายไปหน่อยนะ น่าจะขาดง่าย ถ้าโดนลมโดนฝนโดนอะไรนิดนึงเนี่ย น่าจะมีโอกาสไปสูงนะครับ คือกล้องผมมันไม่ได้กว้างนะ มันก็เลยจับโฟกัสได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ พยายามจะให้เห็นทั้งหมดนะ แต่มันก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับ เพราะว่ายังไม่มีตังค์ซื้อกล้องที่ดีกว่านี้นะครับ สตูดิโอก็ถ่ายแบบบ้านๆเลย เอาจริงๆนะ แล้วก็นี่นะครับ อันสุดท้าย สิบ things NewJeans love about summer อ่ะ สิบ อย่างที่ NewJeans ชอบในเรื่อง summer นะฮะ ก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่น้องๆเขาคิดกันเองทำกันเองนะ แล้วก็คงไปบอกโปรดิวเซอร์อะไรอย่างนี้มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันเขียนว่าอย่างนี้นะ สิบ สิ่งที่ NewJeans รักเกี่ยวกับ Summer น่าจะเป็นอันที่น้องเนี่ยทำมาเฉพาะอีกอันนึง อันนี้ก็เป็นแบบบริษัททำให้อะไรประมาณนี้นะครับ ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็มีประมาณนี้ อ่า สุ่มมีอีกไหม ผมกำลังจะดูนะว่ามีการ์ดสุ่มอีกไหม หรือว่ามันอาจจะแอบซ่อนอยู่ในนี้นะ การ์ดสุ่มไม่มีฮิ มีอันเดียวเหรอ ใบใหญ่ก็ไม่มี มีแต่ใบเล็กนะครับ คืออัลบั้มของเกาหลีเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ คือคุณจะเก็บวงในวงหนึ่งเนี่ย เก็บได้ไม่ทั้งหมดหรอกครับ เพราะว่าเยอะมากนะ เวอร์ชั่นโคตรเยอะ การ์ดเกิร์ดอะไรก็โคตรเยอะนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าอยู่นะ ค่ายหนึ่งที่ทำผลิตของออกมาล่อตาล่อใจเยอะนะฮะ ติ่งก็ไปซื้อกัน ประมาณนั้นแหละ ผมเชื่อว่าทุกคนนะถ้ามีตังค์อ่ะ ถ้าชอบจริงๆก็ซื้อหมดแหละ แต่ว่าด้วยความที่ผมเบี้ยน้อยหอยน้อยนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็ไป pre-order กันได้ มีหลายเวอร์ชันเลย อันนี้จะเป็นเวอร์ชันของ Powerpuff Girl เวอร์ชันหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ